ซาลาันซาลาันซาลาอันวันจันวันจันวันจันซาลาันซาลาอันซาลาอันเวียกงาน เวียกงานเวียกงานซาลาอินซาลาอินซาลาอินนกบินนกบินนกบินซาลาอินซาลาอิน สารอืนซี้นหมูสี้นหมูสีนหมูสารอืนสารอืนสารอื่นซุมอื่นซุมอื่นซุมอืน ซาลาอ่นซาลาอ่นซาลาอ่นกลางคืนกลางคืนกลางคืนซาลาอุ่นซาลาอุ่นซาลาอุ่นน้ำคุณ น้ำคูนน้ำคูณสารอูนสารอูนสารอูนเลขคูนเลขคูนเลขคูนสารอินสารอิน xa la in càng viên càng viên càng viên xa la in xa la in xa la in viên nhám viên nhám nyam salah, salah, salah en, salah en, salah en, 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 salah en, salah en, salah en. ดินแดนดินแดนดินแดนซาลาุนซาลาุนซาลาุนคนดีคนดีคนดี ซาลาอูนซาลาอูนซาลาอูนไกน่โจนไกน่โจนไกน่โจนซาลาอ,อ่อนซาลาอ่อนซาลาอ่อนก่อน ก่อนก่อนซาลาออนซาลาออนซาลาออนกาบโกนกาบโกนกาบโกนซาลาอื่นซาลาอื่นซาลาอื่น เงินกีบเงินกีบเงินกีบสารอื่นสารอื่นสารอื่นเอื้นหาเอื้นหาเอื้นหาสารอวน ซาลาวนซาลาวนกวนกวนกวนซาลาวนซาลาวนซาลาวนส่วนควส่วนคัว ส่วนขัวสาละเอียนสาละเอียนสาละเอียนเอียนอียนเอียนสาละเอียนสาละเอียนสาละเอียน เขียนงามเขียนงามเขียนงามสาละเอือนสาละเอือนสาละเอือนเขือนเขือนเขือนสาละเอือนสาละเอือน ซาละเอือนเฮือนซานเฮือนซานเฮือนซาน